ใช่ไหมว่าคนไทยเนี่ยเชื่อในเรื่องฮวงจุ้ยมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ความเชื่อที่เขาเชื่อกันนั้นน่ะมีที่ไปที่มาอย่างไร บางก็กลัวว่าตนเองจะเจ็บป่วย ไม่รวยกลัวตายกลัวคนในบ้านอยู่ไม่ดี แต่ความเชื่อไม่ใช่เรื่องแปลก ซึ่งใครๆก็สามารถเชื่อได้ เราเข้าใจว่าคนทุกคนกลัวว่าตัวเองจะไม่มีเงิน แต่การที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่าง เราควรจะรู้ที่ไปที่มามีหลักการและเหตุผล ไม่ใช่เชื่ออย่างเดียวโดยที่ไม่สนอะไรเลย เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณน่ะกำลังจะเป็นเหยื่อให้กับซินแสที่มาหลอกเอาเงินของคุณในอนาคต แต่ก่อนจะไปรับฟังเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อทางด้านฮวงจุ้ยขอฝากหนังสือรู้ทันฮวงจุ้ยด้วยหลักการ Design ของทาง All About บ้านด้วยนะคะ แล้วความเชื่อฮวงจุ้ยเนี่ยมาจากไหน ก็ต้องย้อนกลับไปประมาณ 3,000 ปีก่อนที่ประเทศจีน เมื่อสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยนั้นไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ มีแต่ความเชื่อเป็นผู้นำวิทยาศาสตร์คือสิ่งต้องห้ามสำหรับคนสมัยนั้น หรือเรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถเอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาพูดได้ ยกตัวอย่างความเชื่อที่ว่าโลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่เป็นดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ทฤษฎีนี้มีการเสนอเมื่อประมาณ 2,300 ปีที่ผ่านมา แต่ไม่มีใครยอมรับ นั่นเพราะว่าวิทยาศาสตร์ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนแนวคิดทฤษฎีนี้ ทฤษฎีนี้ได้รับการยอมรับเมื่อประมาณ 300 กว่าปีที่ผ่านมานั่นเอง เราจึงเห็นได้ว่า ไม่น่าแปลกใจที่ว่าคนจีนสมัยก่อนเขาถึงไม่ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายในเรื่องความเชื่อของฮวงจุ้ย เพราะเราเห็นแล้วว่าไม่มีใครยอมรับและไม่มีใครมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และเรื่องฮวงจุ้ยที่เห็นเด่นชัดเป็นนามธรรมมากที่สุดนั่นคือ การเลือกที่ตั้งถิ่นฐานของคนจีนในสมัยก่อนนู้น เพราะว่าคนจีนในสมัยก่อนเนี่ยจะต้องเผชิญกับลมหนาวที่พัดพามาจากมองโกเลียที่อยู่ทางด้านเหนือใกล้ขั้วโลกเหนือทำให้คนจีนจะต้องย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ เพื่อหาที่ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และคนจีนก็ได้ไปพบว่าการตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณตีนเขาหรือชายเขาสามารถบังลมหนาวจากมองโกเลียทำให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตดำรงอยู่ต่อไปได้ และเมื่อค้นพบแล้วว่าภูเขาสามารถบังลมหนาวจากทางด้านหลังได้ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการดำรงชีวิตเลยนั่นก็คือน้ำ คนจีนจึงเสาะแสวงหาที่ตั้งที่มีทั้งภูเขาและน้ำอยู่ทางด้านหน้า คนจีนใช้น้ำเพื่อในการอุปโภคและบริโภค สามารถนำน้ำนั้นมาเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ และนี่จึงเป็นการเลือกที่ตั้งถิ่นฐานที่เหมาะสมสำหรับคนจีนนั่นคือหลังเขาหน้าน้ำ เมื่อได้สถานที่ location ที่โคตรดีแล้วเนี่ย แล้วอะไรล่ะ จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าอาณาจักรของเขาเนี่ยจะรุ่งเรืองนำความยิ่งใหญ่มาให้กับพวกเขา เขาเลือกใช้วิธีกระดองเต่าเสี่ยงทาย กระดองเต่าจะเป็นตัวที่เสี่ยงทายว่าที่ที่เขาเลือกตรงนี้เนี่ยมันสามารถนำความยิ่งใหญ่ความเกรียงไกรมาให้เขาได้หรือไม่ เสี่ยงทายออกมาแล้วไม่ดีโอเค หาใหม่ แต่ถ้าดีฉันก็อยู่ตรงนี้แหละจ้า ดังนั้นเราจึงรู้แล้วว่าแนวคิดในการเลือกที่ตั้งถิ่นฐานของคนจีนสมัยก่อนนั่นมาจากภูมิประเทศและการใช้ชีวิต ส่วนประเทศไทยเนี่ยก็นำเอาความเชื่อเนี้ยเข้ามาใช้เกี่ยวกับการออกแบบทั้งดุ้นเลย การออกแบบที่ว่าเนี่ยก็คือของซินแสนะไม่ใช่ของสถาปนิก โดยที่ไม่ดูเลยว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้นที่มีอากาศร้อนอบอ้าวอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราต้องการคือลม แล้วการที่จะเอาภูเขาหรืออะไรต่างๆ ที่เขาบอกว่ามันเปรียบเสมือนภูเขาอย่างเช่นตึกสูงเนี่ยมาบังอยู่ทางด้านหลัง เฮ้ยถามหน่อยจะเอาลมจากไหนอะ ดังนั้นถ้าคุณเชื่อโดยที่คุณไม่ดัดแปลงอะไรเลยเนี่ยมันจะทำให้การใช้ชีวิตของคุณบ้านที่คุณสร้างออกมาเนี่ยมันอยู่ยาก ไอ้ความเชื่อหลังเขาหน้าน้ำเนี่ยที่เราเห็นในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นหลักๆอยู่2อย่างนั่นคือข้อที่1ซินแสมักจะบอกว่าให้การออกแบบตัวบ้านเนี่ยจะต้องด้านหลังเนี่ยจะต้องมีสัดส่วนที่สูงกว่าทางด้านหน้ามีลักษณะเหมือนภูเขาที่กำลังโอบล้อม กับอีกความเชื่อหนึ่งก็คือการหาที่ตั้งในการสร้างบ้านเนี่ยจะต้องมีอาคารหรือตึกสูงที่อยู่ทางด้านหลังเป็น background ให้เนี่ยถือว่าดีตรงตามหลักฮวงจุ้ยเลยคือมีภูเขา เมื่อมีภูเขาแล้วสิ่งที่ขาดคืออะไร น้ำไง รู้ไหมว่าในทางฮวงจุ้ยซินแสมัก adapt ดัดแปลงที่เอามาใช้กับประเทศไทยนั้นคืออะไรน้ำพุที่ตั้งอยู่หน้าบ้านน้ำพุที่ตั้งอยู่หน้าบ้านแสดงถึงแม่น้ำที่พัดผ่านอยู่ทางหน้าภูเขา ดังนั้นการที่คุณจะเลือกเชื่อซินแสที่บอกว่าให้ด้านหลังเป็นภูเขาหรือตึกสูงแล้วด้านหน้าเป็นน้ำเนี่ย อย่างน้อยคุณจะต้องมีหลักการและความรู้นิดนึงว่าไอ้ความเชื่อที่เขาบอกมานั้นเนี่ยมันเหมาะกับที่ตั้งที่คุณกำลังจะสร้างบ้านหรือไม่ แล้วความเชื่อฮวงจุ้ยที่ว่าเนี่ยมันเข้ามากระตุ้นคนไทยได้อย่างไร ก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาเมื่อประมาณ 600-700 ปีที่ผ่านมา คนจีนที่อพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่มายังประเทศไทยมาแบบเสือผืนหมอนใบเขาไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าอย่างเดียว แต่เขานำเอาความเชื่อของทางบรรพบุรุษเนี่ยติดตัวมาด้วย ความเชื่อที่ว่านั้นได้แก่ การเลือกที่ตั้งถิ่นฐาน การเลือกฮวงซุยสุสานต่างๆ ที่เขานำมา และเมื่อคนจีนที่มีเพียงเสื่อผืนหมอนใบกับคนไทยที่มีทุกอย่างแม้กระทั่งอู่ข้าวอู่น้ำ อะไรที่ทำให้คนจีนที่ไม่มีอะไรเลย สามารถตั้งตัวและร่ำรวยมาได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นเพราะความขยัน ความตั้งใจ ความมีระเบียบวินัยที่เขาจะต้องลุกขึ้นสู้ เพื่อให้ตนเองนั้นมีเงิน มีที่ทำกิน มีกิจการ มีทุกอย่าง เพื่อที่จะส่งต่อไปให้ลูกหลานเขาไม่ให้ยากจนเหมือนที่เขาเป็นอยู่ และเมื่อคนจีนออกลูกออกหลานมากมาย มีการผสมผสานอยู่กับคนไทย ความเชื่อทางด้านฮวงจุ้ยนี่แหละ จึงแฝงตัวอยู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แล้วคนไทยก็จะเห็นว่าไอ้ที่รวยๆส่วนใหญ่นั่นน่ะมีเชื้อสายจีนกันทั้งนั้นเลย เฮ้ยแสดงว่าความเชื่อที่เขาเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมันทำให้เขารวยดิ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เขารวยเพราะว่าเขามีระเบียบวินัยตั้งใจไม่ได้ขี้เกียจ ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าที่ไปที่มาของหลักการทางด้านฮวงจุ้ยนั้นเป็นอย่างไร เราจึงอยากขอให้คุณเนี่ยใช้สติในการเชื่อซินแสกันสักนิดนึง และอยากให้จำไว้ว่าฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะว่าในสมัยก่อนไม่สามารถนำเอาความรู้และวิทยาศาสตร์มาตอบคำถามทางด้านฮวงจุ้ยได้ แต่ในปัจจุบันเราสามารถนำเอาวิทยาศาสตร์เอาความรู้ต่างๆ มาตอบในเรื่องการออกแบบได้ ดังนั้นเราจึงไม่อยากให้คนณปัจจุบันไปด้อยค่าความรู้ในเรื่องของฮวงจุ้ยในสมัยอดีตกาลเพราะว่าเขาไม่สามารถตอบคำถามเหมือนณปัจจุบันได้